นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <c oughs> หนโอกาสนี้เป็นต้นไปเป็นโอกาสฟังธรรมและให้เป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วย ได้แก่การนั่งสมาธิภาวนาอันการนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันตั้งใจนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธินั่งสมาธิให้นั่งขัดสมาธิ คำว่าน,นั่งขัดสมาธิเพรนั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลองหลับตา นึกภาวนาพุโทโธพุธโทโธรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคตให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิน้นให้รวมจิตใจ <c oughs> เข้ามาในหลักปัจจุบันคือว่าในเวลานี้เดี๋ยวนี้ รมสัญญาใดๆซึ่งเป็นอดีตอนาคตผ่านมาก็ให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิน้นให้เหลือแต่คำว่าพุทโธกับลมหายใจเข้าและออกพุทโธนี้ท่านให้นึกทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท จิตใจจะได้มาจดจอ่ออยู่ในคำว่าพุโทโธและจดจอ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าไปออกมานี่แหละเป็นอุบายภาวนาอันสำคัญยิ่งตอนเมื่อพระพุทธเจ้าของเรายังไม่ได้ตรัสรู้นั้นพระองค์ยังไม่ได้มากำหนดลมหายใจ เมื่อพระองค์มานั่งขัดสมาธิเทศใต้ต้นไม่พแล้วพระองค์เอาลมหายใจเป็นอุบายภาวนาลมหายใจเข้าไปพระองค์ก็ตามรู้ว่าน,นี่ลมหายใจเข้าไปเมื่อลมหายใจออกมาพระองค์ก็ตามรู้ว่าน,นี่เป็นลมหายใจออก เมื่อพระองค์ตามรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าและออกจิตใจของพระพุทธเจ้าเราก็สงบประงับเป็นคณิกะสมาธิคือสมาธิอย่างตา่ำพระองค์กำหนดลมหายใจนี่แหละจนเป็นสมาธิอย่างกลาง ในเวลานั้นพระองค์ไม่ได้ท้อถอยกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญาจิตใจของพระองค์ก็เป็นสมาธิอย่างสูงสุดยังมีในหลักธรรมที่พระองค์ทรงตัดไว้ว่าคณิกะสมาธิอุปจาระสมาธิอัปปนาสมาธิ คือสมาธิอย่างต่ำสมาธิอย่างกลางสมาธิอย่างสูงสุดเมื่อถึงขั้นอัปปนาสมาธิคือสมาธิไม่คลั่งเปลืยทำได้นึกได้เจริญได้สงบได้ทุกเวลาไม่ลุ่มหลงเหมือนสมาธิขั้นต่าำ,ำเมื่อสมาธิสูงสุด ปรากฏการในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าแล้วเรียกว่าตั้งมั่นที่สุดเมื่อตั้งมั่นที่สุดแล้วก็เป็นปากทางเป็นต้นทางที่จะดำเนินไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน โดยย่นย่อก็คือว่ารูปนามไม่เทีย่ยงกายใจคนเราตัวเราเนี่ยไม่เทีย่ยงของพระองค์ก็มันก็ลรูปกายมนุษย์เหมือนกันกับพวกเรามันไม่เทีย่ยงท่านกำหนดว่ามันไม่เทีย่ยงก็เห็นความไม่เทีย่ยงของรูปร่างกายตั้งแต่เกิดมามันล้วนจริญขึ้นมา เมื่อคนเราแก่ชราเราสมรุดทุดโทมไปนั่นคือแสดงถึงรูปร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ส่วนนามธรรมจิตนั้นก็เหมือนกันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันคิดอะไรต่อมีอะไรพวงแต่งเลื่อยเปือยไปเอาแน่ไม่ได้ท่านก็มองเห็นว่าทั้งกายและจิต ก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนท่านก็ปล่อยวางลูกแจง้งเห็นจริงตามสภาพนั้นแหะไม่ไปยึดไปถือว่าเป็นลูกเป็นตัวของท่านแล้วก็โลกนามกายใจนี่แหละมันเป็นกองทุกข์เมื่อจิตยังหลงยังยึดถืออยู่ทุกข์มันก็มีในจิตใจของคนทุกข์ทน รูปนามกายใจอันนี้้าแท้มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นของไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดท่านให้ชื่อว่าอนัตตาปัญญาในจิตใจของพระอ,องค์กรดแจง้งประจักษ์ว่ามันไม่ใช่ตัวของพระอ,องค์แม่เราท่านทั้งหลายก็มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นเพียงมาอาศัยอยู่ ในส่วนนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ปล่อยวางความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดว่าตัวเราของเราออกไปได้หมดเมื่อปล่อยวางได้เลิกละตัดขาดในจิตใจนั้นได้เด็ดขาดกิเลสความโกรดก็ดับลงไปในขณะนั้นกิเลสความโลภความอยากได้ก็ดับลงไปในเวลานั้นกิเลสความหลง ก็ดับลงไปในเวลานั้นจึงได้พระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าโคตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองไม่มีโคบาอาจารย์ที่ไหนจะไปตรัสรู้นอกจากพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าที่บำเพ็ญมาสีอสงไขยแสนมาหากับนี่อย่าง อย่างแรกหรืออย่างต่ำปัญญาธิกะอย่างกลางก็บำเพ็ญมาแปดอสงไขยแสนมหากัรอย่างสูงสุดเยกวาสิบหกอสงไขยแสนมหากัรจึงจะได้ความตรัสรูเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาจึงจะตัดละอิเลสราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดต้อมทางวาสนา เมื่อพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าของเราได้ตรัสรู้แล้วก็ทรงมีความเมตตากรลุณามุขิตาอุบเบกขาแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทรีย์บรารมีแก่กล้าพอจะสอนได้พระองค์ก็ตั้งพระไทยสอน องก็ระลึกถึงอาลาลดาบทุธกาดาบทคือสมัยพระองค์ไปภาวนาในเขาหิมาลัยมีอาจารย์ลอสีสององค์อาลาลดาบทุธกาดาบทพระองค์ระลึกถึงว่าเอจะต้องไปโปรดอาจารย์ทั้งสององค์นั้นก็พอได้ความว่าได้ตายเสียก่อนแล้ว จึงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ลือสีทั้งห้าที่ออกมาบวชตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าของเหล่านั้นสเสด็จออกมาบวชได้หกพรรษาจึงได้มาถึงขั้นตัสะลูนั้นไปปอบปัญจวัคคีย์ลือีทั้งห้าที่เมืองคาลานาสี สมัยนี้เขาเรียกว่าสารนาสมัยก่อนว่าพาลานาสีเมืองพาลานาสีเป็นเมืองมีพระเจ้าแผ่นดินเมื่อไปถึงปัญจวคีลูสีทางห้าพระองค์ก็ปรัสพระธรรมเทศนาที่ว่าปฐมเทศนา หรือว่าธรรมาจากกับประวัตนาจุพระองค์แสดงการมาสุขนันในกานุโยกอัตติลมัทานุโยกคือสอนว่าอย่าไปหลงไหลในความรักและความชาักจงทําใจของตนให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาจึงจะเข้าใจในทาง พ้นทุกไปสู่นิพพานถ้าตราบใดปัญจวัคคีทั้งห้ายังหลงไหลยอยู่ในความรักและความชังตามมาสุขันธิการนยโยอกอัตกิยมาถาอยู่โยกนี่ไม่เป็นทางพ้นทุกได้ปัญจวัคคีลือีทั้งห้าก็ได้ฟังพระองค์ตรัส แต่ก่อนพระองค์ไม่ได้ตัดอย่างนี้ถ้าจะได้สำเร็จได้ปดรัสลู่แน่ก็ตั้งใจฟังเมื่อตั้งใจฟังแล้วพระองค์ก็อ้างเหตุการณ์ต่างๆนานาว่าเราได้รู้ได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้เราเป็นพระพุทธเ,ทเจ้าแล้วเจตใจของเราไม่ได้กำเลิบสื่อสารเหมือนแต่ก่อนเมเจตใจอัน แน่วแน่มั่นคงพอพระองค์ตัดอยู่ในปัญจวัคีทั้งห้านั้นแหละก็มีอัญญาโกน,นัญญะได้สำเร็จเป็นพระโสดาปฏิผลเป็นพระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนาในวันนั้นจึงชื่อว่า มีพระพุทธเจ้ามีพระพุทธนาะพระธรรมพระธรรมคือคำสอนที่พระองค์ตัดพระอริยสงฆ์ก็อัญญาโกนัญญะเป็นหลักได้รู้ธรรมเห็นธรรมก่อนปัญจวคีสี่องค์หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ตรัสอนัตตลักษณะโสแสดงว่ารูปนามกายใจนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกเป็นอนาตาไม่ควรยึดถือปัจนจาวคีลูศีท้งห้าตั้งใจฟังด้วยดีพระองค์ก็ซักไสไล่เลียงจนให้เห็นแจ้งว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ที่เรายึดมัน่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้ปัญจาวคีลูศีท้งห้า ก็ตอบพระพุทธองค์ว่ามันไม่เที่ยงจริงเป็นทุกจริงไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดไปเจ้าค่ะพระองค์ก็ย้ำหัวตะปูว่าควรหรือที่จะมายึดมาถือว่าเป็นเราเป็นของของเราทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดให้ท่านทั้งหลายจงปล่อยวางให้หมดสิ้น จึงได้ปล่อยวางตามที่พระองค์ตรัสปัญจาวคีฤาษีทั้ทงห้าก็ได้เป็นพระอระหันตากินาศจบรหมจันย์พนจากกิเลสอาสวะต่างๆนานา,นานาหมดสิน้นเรียวว่าไว้ใจได้มีพระอระหันตาเกิดขึ้นในโลกปัญจาวคีห้าองค์ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นหกอง์ในเวลานั้นพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องฟังธรรมจากผู้ใดผู้หนึ่งพระองค์ภาวนาพิจารณาเอาจนได้เห็นแจ้งปณิพานด้วยตนเองส่วนปัญจวรีรีฤาษีทั้งห้าต้องฟัง ตามพระพุทธเจ้าอีกทีหนึง่งจึงได้สำเร็จเห็นแจ้งพระนิพพานพระนิพพานนั้นใครจะไปทำเอาเองไม่ได้ผู้จะทำเอาเองได้ต้องบำเพ็ญสีอสงไขยแสนมาหากับอย่างต่ำจึงจะได้ตัด สาวกทั้งหลายบำเพ็ญไม่ถึงขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังแม่เราท่านทั้งหลายเกิดมาในยนุคนี้สมัยนี้ก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอีกจะไปคิดเอาเองไม่ได้มันได้แค่ความคิดไปพูดเอาเองก็ได้แค่คำพูดไปเขียนเอาเองก็ได้แก่แค่ตัวหนังสือ ไม่ภาวนาไม่ทำตามที่พระองค์ทรงสอนแล้วไม่ได้สำเร็จมาผลจึงมีระเบียธบรรมเนียมว่าให้นั่งสมาธิภาวนาบ้างบริกรรมภาวนาบ้างรือว่าในกรรมฐานสี่สิบประการ อย่างว่าพุทธอพุทธอเน่กโยในกรรมฐานสี่สิบข้อหรือลมหายใจเข้าออกอย่างเนกโยในกรรมฐานสี่สิบข้อข้อใดข้อหนึ่งเอามาภาวนาให้จิตใจสงบระงับตั้งมัน่นแล้วจึงจะเข้าใจ ในทางโลกละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในจิตใจของตนให้หมดสิ้นไปได้ยังมีระเบียบธรรมเนียมมาตั้งแต่ขั้งกันโน้นแหละนั่งสมาธิภาวานาก่อพระพุทธเจ้าของเรานั่งก่อนพวกเราทั้งหลายเดินจมกลมภาวานาพระองค์ก็เดินก่อนพวกเราทั้งหลาย เมื่อพระองค์เห็นช่องทางว่าไม่มีทางอื่นใดแล้วจะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกได้เมโยที่การนั่งสมาธิภาวนาเดินจมกลรมยืนภาวนาเนี่แหละเป็นทางที่จะพ้นทุกภายในวัฏสงสารได้นอนนั้นอย่าไปหวังว่าจะได้มันได้แต่ความนอนหลับ ได้แค่ทานลือสีนอนหลับต้องนั่งภาวนาต้องเดินจมกลมต้องยืนภาวนาแล้วบางคนก็มักจะมีอยู่ว่าถ้านั่งภาวนาแล้วมันมันหลับจะให้แก้ไขอย่างไรแก้ได้ถ้าตั้งใจแก้มันแก้ได้ ถ้ามันเกิดมีนั่งภาวนาขึ้นมามันมักจะหลับไม่ต้องนั่งยืนขึ้นภาวนาพุโทโธในใจถ้ายืนอยู่มันจะหลับไม่ต้องยืนเดินเดินจมกลมกำหนดทางเส้นสั้นยาวหรือว่าในที่แคบแคก็เดินอย่าไปเดินเร็วเดินหมุนให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปมาเมื่พุโทโธในใจ เอาจนจิตใจสงบระงับเลิกละความกลัวความโลภความหลงในใจได้ถ้ายังเลิกไม่ได้ละมาได้ก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาเรื่อยไปบำเพ็ญทานรักษาศีภาวนาด้วยไป,เ,ยไปเอาชีวิตเป็นแดนสุดท้ายเมื่อยังไม่แตกไม่ดับไม่ตายเมื่อใดเราจะตั้งใจปฏิบัติบูชาอย่างนี้ จนหมดลมหายใจตั้งใจไว้อย่างนั้นเมื่อตั้งใจประกอบกระทำอย่างนี้อยู่เสมอแล้วถ้าหากว่ายินซีไม่บรารมียังไม่แก่ก็จะแก่เรื่อยไปถ้าบุญบรารมีของเราบำเพ็ญมาในอดีตชาติแก่พอสมควรชาตินีก้ก็เล่งภาวนาเข้า อาจจะพ้นทุกภัยในวัฏสงสารไปถึงสนนิพานได้ถ้ามามัวลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตามอำนาจกิแลสความโกรธโลกหลงนี่ก็จะมาเิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างโลกธรรมดาสัตว์ทั้งหลายนี่แหละเราทุกคนย่อมรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าขึ้นชื่อมนุษย์ มีตาดีหูดีมีกายวาจาจิตดีใจไม่ได้เป็นใบบาเสียจริตผิดมนุษย์ประการใดให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาไม่ว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่อื่นที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกทุกคืนนั่นแหละมีโอกาสอันดีที่เราจะต้อง หวพระตวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจของเราให้มีความสงบระงับเย็นสบายทุกทุกคืนเสียก่อนจึงค่อยนอนถ้าจิตมันไม่สงบระงับก็ไม่ต้องนอนมันนั่งภาวนาโดนจมกลมเอาให้มันชนะมารกิเลสในใจนั้นให้ได้ถ้าหากว่า จิตที่เศาเหงานอนจริงๆก็ให้ดูมีองค์หนึ่งในสมัยครั้งพุทธกาลเป็นโลกเศรษฐีมาบวชในศาสนาเป็นชายหนุ่มแข็งแรงกว่าจะลาพ่อแม่เศรษฐีมาบวชก็ยากเพราะว่าในพุทธศาสนานี้บิดามารดาผู้ปกครอง ไม่อนุญาตและพุทธเจ้าก็ไม่ยอมให้บวชต้องบิดามารดาอนุญาตก่แล้วจึงมาบวชในศาสนาพุทธได้ท่านก็มามองเห็นข้อนี้ว่ากว่าจะมาบวชได้ก็ลำบากแล้วมานั่งภาวนาก็มาเหงาหลับเหงานอนเสียเราจะไม่นั่งเราจะเบนจมกวาม ท่านก็กำหนดทางสั้นยาวปัดกวาดทำสะอาดดีเรียบร้อยก็ใช่อดิยาบทยืนเดินยืนแล้วก็เดินนึกภาวนาพุโทโธหรือบริกรรมที่ท่านเรียนมาจากอุปชฌาอาจารย์นั่นแหละนึกจเจริญอยู่เดินกลับไปกลับมานานจนกระทั่งว่า ใส่ลองเท่าก็ไม่ได้แล้วมันปวดหนักตีนขึ้นมาเอาเท้าเปล่าๆนั่นมะเดนในแผ่นดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งนานเท่าไรไม่รู้แหละจนเท้านั้นแตกลวดไหลเดินไม่ได้ท่านก็ไม่ถอยความเพียร ทีนี้ก็ทำอย่างไรคานเอาเขา่าทั้งสองลงไปมือทั้งสองลงไปคานไปเหมือนโคเหมือนกระบ,บือนะคานกลับไปกลับมาแต่ว่าใจของท่านก้นแนวแน่อยู่ในสมาธิภาวนาไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆแ,แล้วการหลับไม่มีแล้วเพราะมันคานไปคานมา,าร่างกายมันคลื่นไหวอยู่ ทีนี้ก็นานแสนนานก็ยังไม่ได้สำเร็จเขาก็แตกลวดไหลคานไม่ได้มือก็แตกลวดไหลคานไม่ได้ทีนี้ท่านก็ยังไม่ถอยความเพียนทำอย่างไรต่อไปท่านก็นอนขวางหนถางที่จงกรมนั่นกลิ้งเอาบัดกลิ้งไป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 ,ป,งไปจนสุดทางจงกรม แล้วก็กลิ้งกลับมาอีกอย่างนี้ตลอดไม่หยุดอีกตอนที่นอนนี่ไม่มีแตกที่ไหนละบันเพราะว่ามันไม่ไปมันเสมอกันน้ำหนักมันไปไม่ไปอยู่ที่เท่าไม่ไปอยู่ที่เข่าไม่อยู่ที่มือมันเต็มมันเท่ากันหมด ลดยกลิ้งภาวนาพุทธโออยู่นั่นแหละตามบริกรรมของท่านจนได้สำเร็จเป็นพระอาระหาหันตาที่นาศกจบสมจรรันในทางจมกรมนั้นเนธากว่าผู้ใดขี้เศร้าเหงานอนแล้วก็ต้องเอาแบบนี้ใส่บ้างมันไม่ตายหรอกพระองค์นั้นทำไมท่านไม่ตายเราจะทำอย่างนี้มันตาย กีเลดมันโกหกอย่าไปเชื่อเอาให้มันจริงลงไปสักทีแล้วจะเห็นแจ้งในจิตใจของตนพระแต่ก่อนท่านไม่ท้อถอยท่านทำจริงเอาชีวิตแลกเอาไม่ว่าพระพุทธเจา้าพระอริยเจา้าอุบาสกอุบาสิกาในสมัยนั้น ท่านภาวนาอยู่ในบ้านในเรือนเป็นเท่าปยามหากษรรัตัดย่างว่าพุทธบิดาพ่อพระพุติา้าท่านก็ภาวนาอยู่หอปราสาทราบสมุนทิยท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคาณา,าคาบันสุดท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันตตาจินาศในหอปราสาทลาบสมุนทิย นั่นคือว่าน้ำพระทัยใจของสาวกในขัง้งพุทธการนั่นท่านเท่าจริงเจิตใจท่านเรียกว่าเป็นใจเพชรเป็นแก้วมณีโชคเป็นจิตใจอันแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลเหตุนั้นเราท่านทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม เมื่อเลิกจากการฟังคำแลวก็ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนายาไปมัวเห็นแก่หลับแกนอนรวมจิตรวมใจของเราให้สงบระงับจนถึงขั้นตัดละกีเลธความโกรธโลภหลงในใจของเราให้หมดสิ้นไปเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้าดังสแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวัง